วันนี้พามาทำ ผัดมาม่าซีอิ๊วนะครับ กับเทคนิคทำให้เส้นเหนียวนุ่มเลยครับอ่ะเริ่มต้น นำไวๆของเรานะครับ เนี่ยชื่อมาม่าแต่เป็นไวๆนะนำไวๆมาสองห่อนะครับแล้วก็แกะแช่น้ำเปล่าไว้ก่อนเลยนะครับ มาหั่นผักคะน้าเตรียมไว้ด้วยเลยนะครับ ผักคะน้าจะเน้นแต่ก้านนะครับแล้วก็มาตอกไข่ไก่เตรียมไว้ก่อนครับใช้วันนี้ประมาณ สามฟองครับ เราต้องเตาะเช็คดูก่อนนะครับไข่ไก่อาจจะเน่าได้ อ่ะแล้วก็เริ่มมานำสันคอหมูมาใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะครับตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ น้ำมันเจียวในซองมาไวๆเนี่ยแหละครับแม่จะพูดผิดเป็นมาม่าเรื่อยเลย แล้วก็คลุกเคล้ากัน เตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เนื้อหมูของเราก็จะได้นุ่มครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันเจียวด้วย พร้อมแล้วก็เริ่มตั้งกระทะกันเลยครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยแล้วก็กระเทียมสับครับ เราจะผัดกระเทียมสับเนี่ยให้เขามีความหอมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหมักไว้นะครับลงไปผัดได้เลยครับ ผัดเนื้อหมูสุกไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็เติมไข่ไก่ลงไปเลยครับ แล้วก็รอให้ไข่ไก่เซ็ตตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อยผัดเขานะครับ คราวนี้ก็ตามด้วยไวๆที่เราแช่น้ำเปล่าไว้นะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ผงในซองไวๆครับ ใช้หนึ่งซองก็พอนะครับไม่ต้องสองซองไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มไปนะครับแล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ตามด้วยผักคะน้าของเราเลยครับ ผัดต่อเลยครับให้ผักคะน้าโดนความร้อนให้กรอบให้หมดเลยนะครับลืมบอกไปนะครับเส้นไวๆที่เราแช่น้ำเปล่าไว้นั้นน่ะจะเป็นน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องเลยนะครับเชฟไม่ได้ต้มความร้อนอะไรเลยนะครับมันจะทำให้เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มอยู่นะครับ นี่แหละครับ หนึ่งห่อไม่เคยพอสองห่อกินไม่หมดครับลองทำตามกันดูครับ